ผมแม่งไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วมีความมั่นใจในตัวเองแบบ 100% เลยนะเว้ยคือผมก็เป็นคนหนึ่งที่แม่งแบบ ขี้อายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเพราะว่าก็ไม่ได้เกิดมาหล่อนะครับแถมเมื่อก่อนก็ไม่ได้หุ่นดีไม่ได้อ้วนไม่ใช่ไม่ได้อ้วนไม่ได้หุ่นดีอ้วนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ หน้ามีสิวด้วยอย่างงู้นอย่างนี้คือก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ผมแบบ insecure นะครับ แล้วประเด็นเลยนะเว้ยพอโควิดเกิดขึ้นน่ะแม่งทำให้คนแม่งใส่หน้ากากมากขึ้นใส่แมสเพราะว่าแน่นอนเราปกป้องโควิดนะครับอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งก็ดีในช่วงนั้นแต่โควิดแม่งหมดแล้วเนี่ยคนแม่งยังใส่แมสกันอยู่ ส่วนใหญ่นะแม่งไม่ได้ใส่แมสเพราะว่า กลัวโควิดกลัวเชื้อโรคแม่งใส่แมสเพราะแม่งอาย แม่งเขินแม่ง insecure ไม่ได้ด่าไม่ได้โจมตีเว้ยแม่งเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า ผลกระทบที่ตามมาที่มันแบบ is unfortunate อะ anyway เว้ย คืองี้ผมให้คุณดูรูปนะดู นี่คือตอนที่2564ปีนี้66ใช่ป่ะ2ปีที่แล้วก็คือช่วงโควิดที่มันระบาดนะครับอันนี้คือผมไปทำงานดูหล่อวะใส่แต่แมสผมไม่ใส่แต่แมสเลยเว้ยอู้ยังหล่อไอ้เหี้ยอย่างแอคกูไม่แปลกใจทำไมสาวกูเต็มเลยตอนนั้นโอ้โหโคตรหล่อ ดูอู้สุดเท่หล่อเท่อู้สาวเต็ม แต่เอาจริงปะในตอนนั้นอะผมแทบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย นะครับคือแบบกูว่าทำตัว alpha male แข็งแกร่งแข็งแรงผมตอนนั้นผมเริ่ม self improvement แล้วแต่มันก็ยังแบบ ความมั่นใจก็ยังไม่เต็มเพราะว่า กูปกปิดหน้าตาไงแบบกูหล่อตอนมีแมสพอถอดแมสไปมันก็จะแบบไม่ค่อยกล้าสบตาแบบก้มๆหลบๆจริงๆกูสาบานได้เลย ซึ่งแม่งไม่ใช่เรื่องที่ดีถูกต้องปะ การที่เรามีความมั่นใจในตัวเองอะไม่สามารถแบบใช้ได้หลายอย่างในชีวิตคุณสามารถไปสัมภาษณ์งานพอคุณดูมีความมั่นใจเขาอยากได้คุณมากขึ้นคุณไปจีบสาวดูมีความมั่นใจเขาอยากได้คุณมากขึ้นต่อให้คุณไม่ได้หล่อมากนะแต่คุณมีความมั่นใจเขาก็อยากได้คุณมากขึ้นฉะนั้นความมั่นใจแม่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในชีวิตเลย แต่พอมีแมสเนี่ย พอเราไม่ติดแมสเนี่ย แม่งแบบ ทำให้เราความมั่นใจลดลงอะ ไอ้เหี้ยคือผมไม่อยากจะ conspiracy theory นะครับที่แบบว่าอ๋อโควิดสร้างมาเพื่อแบบทำให้แมสทำให้คน insecure มากขึ้นทำให้คนอ่อนแอมากขึ้นซึ่งผมก็เชื่อนะในเหตุผลหนึ่งนะครับซึ่ง ช่างมันแล้วกันเรื่อง conspiracy ไม่อยากพูดถึงเยอะนะครับ เนี่ยไอ ปัญหาของ modern day นะครับคือ ยุคสมัยเนี้ยคือมันมีโซเชียลใช่ปะทำให้เราไม่เห็นคนมากหน้าหลายตา เห็นคนใน IG มากขึ้นเห็นคนในเฟซมากขึ้นเห็นคนในโลกออนไลน์มากขึ้นแล้วแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูหล่อไอ้นี่แม่งก็ดูหล่อไอ้นี่แม่งก็ดูหล่อแม่งใส่แมสแม่งเท่สาวเยอะอู้อู้ ทำให้เราแม่งเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากขึ้นทำให้เราแม่งแบบ อยากใส่แมสอยากหลบหน้าเพราะแบบใส่แมสแม่งดูหล่อกว่าถอดไง ใช่ปะ แล้ว เนี่ยแหละครับมันก็ทำให้เราไม่มีความมั่นใจแล้วทีนี้ ผมเนี่ยมันอยู่ในจุดหนึ่งที่แบบว่า น่าจะเพราะว่าผมไปจีบสาวคนหนึ่งเว้ยซึ่ง ผมเคยพูดถึงบ่อยแล้วน้องเป็นน้องคนอันนี้น้องเขา อยู่โรงเรียนหญิงล้วนนะครับที่ผมบอกว่าเขาเป็นดอกฟ้าผมเป็นหมาวัดอ่ะ แบบเขาค่อนข้างแบบไฮเลเวลเลยนะจริงๆทั้งหน้าตาทั้งฐานะการเงินการใช้ชีวิตต่างๆคือแบบ high level เหี้ยๆแล้ว ด้วยความที่เขา high level อ่ะเขาก็ต้องชอบผู้ชายที่ high level ถูกต้องปะแล้วแบบ คนที่เขาชอบเราไปเปรียบเทียบไปดูโลกออนไลน์เห็นเขาอย่างงู้นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้แล้วเราแบบหน้าตาแค่นี้ผมแม่งแบบเครียดมากเว้ยแบบเหี้ย แล้วกูไม่หล่อแล้วแบบเอาไงดีวะกูทำไมกูไม่หล่อผมถ่ายรูปแล้วก็ทำหน้าแบบหน้าแย่ๆเปิดมีออกมาเหี้ย มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยู่ไหน ผมถ่ายแบบน้อยใจตัวเองอ่ะกูน้อยใจตัวเองมากแบบเหี้ยทำไมกูไม่หล่อวะอย่างเงี้ยแต่พอผมย้อนกลับไปดูเว้ยผมแบบเฮ้ยไอ้เหี้ย กูก็หล่อดีหว่าไอ้สัสมันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรแบบเฮ้ย กูก็หล่อเนี่ย <laughs> คือเรา insecure มันเกินไปอ่ะไอ้เหี้ยรูปอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ หาไม่เจอแต่เอาเป็นว่า คุณไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นเว้ยคุณไม่ได้ขี้เหร่ขนาดที่แบบว่าน่าเกลียดแบบไม่กล้ามองเลยคือถ้าปากคุณแหว่งแบบฉีกมาถึงนี่หน้าคุณแบบโดนยิงมาโดนระเบิดมาเข้าใจได้เว้ยซึ่งอันนั้นมันก็คือแบบประสบอุบัติเหตุไงมันไม่ใช่ว่า คุณไอ้นี่เลยอย่างที่ผมเคยพูดว่า you are not ugly you just lazy ถ้าคุณออกกำลังกายคุณพัฒนาตัวเองคุณดูแลหน้าตัวเองนะครับคุณ ทำหลายๆอย่างมันก็ดูดีขึ้นคุณก็หล่อมากขึ้นแถมเอาจริงป่ะ แต่ละคนใช้แต่ละคนมันก็ต่างกันเว้ย อันนี้ผม ไม่รู้ว่าแฟนผมพูดแค่ปลอบใจหรือว่าเขาคิดจริงๆซึ่งเอาผมก็ขอบคุณแหละเขาบอกผมกับเพื่อนมันคนนึงเนี่ยเดินมาด้วยกันเนี่ย เพื่อนของผมอะมันหล่อหน้าตาคนนึงมันหน้าตาหล่อมากคือแบบ มันหล่อ มันบอกแฟนผมบอกว่าเนี่ยพี่คนเนี้ยเขาอะหล่อแบบหล่อนะเว้ยแต่ป๊าป๊าก็คือผม เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์แบบน่าดึงดูด ไอ้เหี้ย รู้สึกเปล่าก็ธรรมดาธรรมดาครับน้องๆไม่ต้องร้องพี่มาทุกวัน <laughs> ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแต่นั่นแหละครับคือเราสามารถสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองได้เราสามารถทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้แล้ว ถ้าคุณแค่เริ่มพัฒนาตัวเองคุณแค่เริ่มออกกำลังกายแค่เริ่มแบบดูแลหน้าขึ้นคุณแม่งดูดีมากขึ้นแล้วเว้ยฉะนั้น อย่าไปเปรียบเทียบเรื่อง genetic ก็สำคัญนะครับเรื่อง type แต่ละคนก็สำคัญบางทีคุณแบบอ้าวคนนี้แม่งหล่อมากเลยแต่สำหรับอีกบางคนแม่งแบบกูไม่ได้หล่อก็ไม่ได้หล่อเหี้ยอะไรเลยนี่หว่าแบบ คนจะชอบมันก็ชอบคนจะไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยฉะนั้น อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมันไม่มีเหตุผลเลยนะครับผม ฉะนั้น โอเค actionable step เลยแล้วกัน คลิปนี้อย่างเหมือนทุกคลิปไม่อยากให้ดูเปล่านะครับ ถ้าคุณกลัวว่าตัวเองขี้เหร่หรือไม่หล่อหรืออะไรก็ตามนะครับ คุณแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะ actionable step เลยคือ เปิดกระจกขึ้นมา เปิดโทรศัพท์ เปิดกล้องข้างหน้าส่องดู แล้วคุณก็ลองดูว่า อ่ะ กูมอง มีตรงไหนในหน้าที่กูสามารถพัฒนาได้บ้าง อ่ะเมื่ออ้วนไป อ่ะ กูลดไขมันก็ได้ อ่ะ หน้าเรียวขึ้นแบบ <tsk> จอลายดูแบบ โอ้ หล่อมากขึ้น หรือแบบ เฮ้ย ปากกูคล้ำว่ะ ไปลองทาลิปบาล์ม ไปลองดูแลปากให้มันใสขึ้น ผ่องใสขึ้น ก็ดี หรือแบบ อ่ะ สิวกูเยอะเลย สิวหัวช้าง สิวเลยเต็มไปหมดเลย อ่ะ ดูแลหน้า ทาสกินแคร์ ทากันแดดนะครับ รักษาให้มันดีขึ้น ลองส่องดูแล้วคุณรู้สึก คุณคิดว่าตรงไหนเพิ่มได้นะครับ เลือกมาอย่างหนึ่งแล้วก็โฟกัสแค่ตรงนั้น อาจจะเป็นทรงผมคุณแบบ เอ้ย ไอ้เหี้ย กูตัดหัวเกรียนมา <laughs> ตัดหัวเกรียนมา ไอ้เหี้ย ไม่หล่อเลยว่ะ กู ลองทรงผมแล้วกัน ลองไว้ยาว ลองไว้ยาว ลองตัดหลายๆแบบนะครับ ลองดูเลือกมาแค่อย่างเดียว อย่าทำทีเดียวพร้อมกันหมด เพราะว่ามันจะทำให้คุณแบบวุ่นเวอร์ ทำให้คุณแม่งแบบ overwhelming นะครับ ฉะนั้นเลือกมาแค่อย่างเดียว แล้วก็โฟกัสแค่อันนั้นเลยนะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เรื่องของแมสนะครับ อยากให้ลดการใช้แมส ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เช่น ถ้าคุณไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ย มันมีเชื้อโรคเยอะ มีหลายอย่าง คุณก็ควรใส่นะครับ หรือคุณแบบเก็บบ้านเงี้ย ฝุ่นแม่งฟุ้งใช่ป่ะ คุณก็ใส่แล้วก็ทำงานบ้านอะไรไป โอเค แต่เวลาออกไปข้างนอก โดยเฉพาะอยู่ที่คนเยอะๆ ไปกินข้าวอะไรเงี้ย เชื่อเหอะ ถอดแมส กูถอด ผมเกิดมาเป็นโควิดแค่ครั้งเดียว จากนั้นกูไม่เป็นอีกเลยนะครับ ผมก็ไม่แทบไม่ได้ป่วยเลยนะครับ มันก็มีบ้าง ก็มีป่วยบ้างนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่แบบกูนอนวันสองวันก็หายนะครับ ตอนนี้โควิดแม่งเท่ากับแค่ไข้หวัดธรรมดาแล้ว จริงๆแม่งคือแค่ไข้หวัดธรรมดาเลยเว้ยตอนเนี้ย ฉะนั้นแมสเนี่ยมันค่อนข้างไร้สาระ ฝึกถอดแมสเดินนะครับ เชิดหน้า มีความมั่นใจนะครับ ฝึกมองตามองคนอื่นนะครับ อย่าหลบหน้าหลบตา คุยกันมองหน้า มองตา ถอดแมส นะครับ จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะ แถมอีกอย่างที่แถมหน่อยก็คือ พอเราใส่แมสเยอะๆเว้ย แล้วเราถ่ายรูปอะ เราจำหน้าตัวเองไม่ได้ คือกูจำหน้าได้แหละว่าไอ้เหี้ยเนี่ยใส่แมสเนี่ยนี่คือกู แต่กูจำไม่ได้เลยว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะถ้าถอดแมสหน้าตามันเป็นไง ผมย้อนกลับไปเนี่ย กลับไปดูเนี่ย ไอ้คลิปเนี่ย พวกเนี้ย ผมไม่รู้เลยว่าถ้ากูถอดแมสมาเนี่ย หน้ากูเป็นยังไงวะ อันเนี้ยผมเจอคลิปหนึ่ง เอ้ย ไอ้เหี้ย อีกอันนึงก็ได้ อีกอันนึง อย่าใส่ฟิลเตอร์เยอะนะ เล่น IG อย่าใส่ฟิลเตอร์เยอะ มึงดู เหมือนนะ ต่างเลย ตอแหลเลย ไม่จริงเลย แปลกใจ ไม่ต้องแปลกใจนะ ทำไมผมแบบสามารถจีบสาว high level ได้ ก็ดูกูหล่อขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนั้นก็หล่อจริง เพราะว่า cardio ด้วย weight ด้วยนะครับ ก็ดูดีกว่าตอนนี้อยู่ แหละ มั้ง <laughs> นั่นแหละ นะครับผม คือผมจำหน้าตัวเองแทบไม่ได้เลย เพราะว่าใส่แมสอย่างเดียว พอเราถอดแมสเนี่ยเราก็สามารถแบบถ่ายรูปแล้วก็เห็นหน้าจำหน้าตัวเองได้ผ่านไป10ปีข้างหน้าเนี่ยกลับมาดูโอ้ยไอ้เหี้ยตอนเด็กเอ้ยกูหล่อนะเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตอนนั้นกูเป็นอย่างนี้กูจีบสาวคนนี้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ การที่คุณลืมหน้าตัวเองไปเนี่ยไม่ถือว่าเป็นความรู้สึกแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันแหละเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากแล้วมีอะไรสงสัยนะครับเม้นถามกันไว้ได้นะครับผมหรือชอบอะไรตรงไหนเม้นบอกไปได้จะขอบคุณมากๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบาย